สิพากันลงไปหายามต้อนยามดีกับแม่ทุกคน มานบ่มานก็ว่าก็บ่ว่ากันเด้อต้อนเพิ่นเฮ็ด เฮ็ดแล้วแล้วหัก ย่านว่ากบเข้าย่านว่าปลาบืนหั้นนะไปส่องเบิ่งหั้นมีบ่มีก็บ่ว่ากันทุกคนต่างเลาะเบิ่งเลาะชม
ยังมาเก็บเฮ็ดบ้านได้แกงเลย
เพราะ
อืม ดอกมันว่ายังอันนอกมัน
อันนี้ว่าคลองอันนั้นคลองน้ำประปามานะหัวแม่มันเบิดแล้วกองสังไผนี่
ไม่บอกเออ
มันก็ลอกออกมาเฮือนบักทุ่งเลยนี่เข้ามานี่แล้วนี่
เออไปสอบมึงเขา
เฮือนบักทุ่งก็หมุนเบิดนี่
เพื่อนที่แซวกับเขาฮอดบ้านถึงคนละบ้าน
เบาะ
เอามนต์ในหัวมันสิ
อันคลองอันนี้ได้ โพด ก็ได้ว่าไปตามถนนบ่แม่นบ่แม่ ป้าดก็จะไผหมุนเบิดเลยได้นี่ ถ้าชอบมึงเฮ็ดคนทุกคน เฮ็ดเพื่อง
เอาบ่เป็นนี่ขาดเบิด แล้วก็จะมาส่งมึงเด้อ
ขี่ม้าเขาพ่อขี่ม้าอยู่กูดปูดอยู่
ใช่
ในกองเพื่องนั่นแหละ
อีหาโดบ่มาขี่
นี่นี่ว่าลักน้ำประปาเพิ่นมาหมายทุกคน แดงๆนี่
นี่นะเฮ้ย มันหันมาเอาบ่เป็นบ่โชว์น้ำมูเด้อ เฮ้ยแต่อันน้อยนี่
อืม
นี่นะอันใหญ่มันนี่นะ
นิสัย
นี่ นี่นะแม่นบ่นี่ สูงเนาะ
มีดอกเดียวหนึ่ง
ยังว่านะมัน อืดไปอย่างนั้นเด้อ
อืมเห็ดเพื่องทุกคนออกเอง
ไม่เคยไก่ เด็ก
ยับยิงบ่แม่
ที่กี่ได้เห็นของกี่
อืม ปล่อยมันซะ ให้มันใหญ่
หาเก็บเห็ดทางบ่รู้ว่าไผเป็น
เข้าฮะกำลังงาม
ว่ามีทางนะ เก็บเป็นเบิดเกิดง่ายนะสิ
อืม เข่าก็เขียวแล้วเนาะแม่เนาะ โอ้ยหมดประคบ ลงทุ่งลงท่ายามมื้อเช้าทุกคนกับแม่ เห็นเขาเขียวก็ดีใจเห็นเขางามก็ดีใจทุกทุกคน เพราะว่าความฝันของเราก็คืออยู่ในหั้น ความฝันความ ความใฝ่ฝันก็คือเขาเนาะทุกคนเราเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็อยากได้เราอยากได้ ผล ตอบแทนก็คือข้าวแหล้วเนาะทุกคนว่าซั่นซะ หวังว่าสิเอาหลายๆพู้นแหละความคิดในใจของไผแต่ละผู้แต่ละคนเนาะทุกคน ดำไร่ดำนาก็พาวให้มันงามว่าซั่นซะความฝันความคิดสิเอาเต็มเล้าว่าซั่นซะประมาณ ประมาณจั่งซั้น ความฝันก็อยู่นี่แหละบ่ว่าอิหยังหั้นเนาะทุกคนเราเฮ็ดหยังก็ ก็ฝันว่าจะได้หลายนั่นแหละ ไร่น่ะคือเหลืองแม่ข้าวน่ะ น้ำท่วมนางเอ้ยเข่าออกแล้วทุกคน นี่น่ะ โอ้ยจะได้เกี่ยวเข่าลมหนาวสิมาโต้งแล้วมันนี่นะ ลมหนาวสิมาผัดอีกแล้วยังบ่ ยังบ่ได้ยังเลยเบิ่งให้เบิ่งเขาออกก่อน ยิ่งแขวบ่เลย ลมหนาวมาต้องเดือนสิบสองหัวลมตาวโอ้ย เมื่อยนำเด้ เป็นเมื่อยดอกทุกคน อันยังเว้าบ่เป็น ลมหนาววอยๆ ขึ้นค่อยขึ้นเงียงอีกแล้วซั่นซะ ใบไม้ตีงก็ขึ้นค่อยขึ้นเงียงแล้วทุกคนคน <laughs> ผู้มีความคิด ลมหนาวพัดกัน คิดหน้าคิดหลังซั่นซะ เข้าให้น่านเข้าหน้านี่ติดภาคติดโลกทุกคนน้ำบกปลาผัดเดือง เหลืองๆจักหน่อย สิบ่พื้นบ่ฝนหำอยู่ ย่านพระราชคอยยม โอ้ยลืม กล้องให้แจ้งให้ใส่ปาดเข้าก็งามเลย กลมเลยเนาะแม่เนาะ กลมเลยได้ กลมในแตงคือเพิ่นว่านะ คุณแม่ก็ชาลงห้วยทุกคนไปส่องเบิ่งต้อนเบิ่งลี่อะไร การในใจก็ว่าสิบ่มาแล้วมาส่องเบิ่งยันปลาบืนยันกบบืน อย่ามาลงโต่งลงลีนะไปส่องเบิ่ง นี่ดิ งามเลยเด้ เป็นโกหยัง เข้าอันเป็นโกอังยางอยู่เข้ายังไม่เข้าอีเตี้ยบ่นี่นะ อันนี้แล้วนี่ ใช่พอวะ โอ้ยผักอีหินอยากได้ได้แม่ นี่นะอ้า งามงาม สิมาเวอายุ
คุณแม่อันนี้
น้ำขึ้นบ่
นี่ ถ้าเขาขีดนี่นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ขึ้นมาอีกเลย เมื่อถ่วมเข่าเดือนทิพย์นี่พี่จักอันนี้
ขึ้นน้ำขึ้น
เออ
น้ำแย่อีกแล้ว ไอ้กองนี่บ่ออกบ่เฮ็ดเพื่องนะ
อืม นั่นแหละ
ไม่ใช่
เมื่อวานนี่คือบ่เห็น
เออเพิ่นได้ทุกคนน้ำ น้ำยึงขึ้นมาอีกเลย
จะมาถ่วมเขาเลยเย่โต้นเลย
เอายิงหลายเติบเนาะ
อืม
เออหลายเติบพุง
อืม มันลงมาสองมือ
โอ้ยเบิ่ง ค่าคันโฮม ถิ่มไว้นี่แหละ ผู้ทุกคน ใหญ่มูล โทษเด้อ
น้ำคงไม่ขึ้นมาอีกเลยจ้า จะท่วมหน้าสถานเลยเนาะ มายามเอากบถือว่า
ขี้
เผื่อมีกบ
น้ำคลองนะทุกคนมันแย่ขึ้นมาอีกเลย นี่นะ
เฮ้ยหน่อไม้นะขยะอีป้าเฮ้ย
อันนี้ได้น้ำสิท่วมนาทุกคนเอาอีกแล้ว อย่าท่วมเด้อฮะกำลังโบก
ป้าทำไมที่หลายแท้
แค่หน่อไม้นะ
ดูดิ
งวดก่อนพากันขี่เรือล่องนี่คนยังจำได้มาครับงวดก่อนนะดีพาพากันมาเก็บข้าวโพดท่านนี้
เออ
มาล่องนี่ได้
เอายอดน้อยมันยอดใหญ่ว่าเห็นกบสอง
ผู้น้ำขึ้นฮอดพูดเลยห้ามางวดก่อนนะ โพดโพสูงอะไร
ไม่ไม่ไม่ได้เอ้ย ถ้าซื้อข้าวหยอด
โอ้ได้น้ำมากระไรอยู่ปลามันกระถืออยู่แล้ว
จังหวะ มันมีปลาบ่ปลาพันธุ์ลงบ่
เลิกเขาได้จากลูกอันนี้นะ
ไม่ถึงว่าบ่อยเด้อ ไม่เคยมีกบนะ
มันคือบ่ดิ้นบ่มีบ่แม่
บ่เห็นกบบ่ล่ะ
เออบ่ถูกซ้ำ
นี่แต่กระปู
เพิ่นเยิงเบิ่งทุกคน เยิงเบิ่งย่อเบิ่งบ่บ่เห็น
บุญปลาพันลง
หอมอ่ะหอมอายน้ำนี่เนาะ
อืม
ต้นหมาก พีต้นหมากพีพวนนะคุณ
เนาะ กระปูสองสามตัวได้เอาบ่
มันเลิกแล้วที่ลงไปแล้วมันเลิกก็โดนท่วม
อยู่เด็กมัน
ท่วมหัวพู
บ่มีจะเห็นอะไร
โลกนั้นเป็นคันบ่ตีว่าเลิก
คืออียามาจี
นี่ก็บ่ลงก็สร้าง
อ๋ออย่าเนาะ
อืม กุกกระสู้สิกินเจ้าละย่างปะนะหันนะ มาดิตัวหน้านะ
คือนี่นี่คือตรงนี้นี่ครับคือคือ คือ ฮะ
มายามต้นกับมัน มีแต่กระปูสองสามโตแต่ว่าบ่เอาทุกคนมันเลิกบ่
ปลา ปลาบ่ลง
ขี้คร้านลงมันเลิกพอดีเพียงเพียงขี้แห่เพียงนมพอได้น้ำนี่เนี่ยมันจะลุกตัวนี้นะ
เอามาลงเอาให้ เออ
ไปเลาะไปบัดนี้ คันว่าย้านเปียกแล้วก็บ่ลงก็สิลงไปเฮ็ดหยังวินหัวเด้ เฮาเราบ่ลงนะมันย้านเปียก ยังยังหนาวยามมื้อเช้า
ไม่อยากรู้
ยังสิลง
โอ้มันมีกบลงเนาะ คือว่ามีกบมันในหน่อไม้ เฮ้ย
ทุกคนหน่อไม้
เขาเห็น
เอา ทำบ่ถูกครับ ทุกคนหน่อไม้นะพูหนึ่งยอดสองยอดสามยอดแดงๆนั่นแม่นเบิดพู หน่อไม้ลาย
ว่าเห็นไหมตกไข่เด้อ โอเคถูกมาอีก
ใส่เบ็ดคือสิถูกเนาะ
อืม
ใส่เบ็ดปลา ทุกคนมื้อก่อนน่ะขี่เรือน่ะขี่มาพี่นะเฮาขี่นั่น
ท่วมหัวทำมายืนบกหัวอยู่
น้ำท่วมขี่พี่แหละ ขี่มามื้อน่ะครับคุณแม่มายามมันมองมันนะไปล่องนี่แหละเพราะว่าบกแห้งเติบ
ก็เห็นแบบ
มองข้างโคกลงไปเนี่ย
มองให้
มองไผ
จ้ะ
เฮ้อแม่นมองทางเฮือนเฮาบ่
อืมมันว่าหื้อเอา
เออเอาไปกลางไก่แม่
อืม
เอาไหม กลางเป็ดกลางไก่เนาะเฮาอยากได้อยู่แม่
เอา อืมเพราะว่าเอา
เขาสิบ่เห็นเขาสิบ่ฮ้ายบ่
อืม
หั่นน่ะ ที่ว่ามองอันละเคยสวนบ่ละเคยอันนี้บ่
ถ้าเขาก็มาเอาเดินโลข้างโคก
นางสิเอามองไปกลางไก่พู้น ตะกี้น่ะเรือมันเข้ามาแถวนี้ทุกคนน้ำบกปะข้างโคกเทะเลอ ก็อย่าพูดแล้วน้ำขึ้นฮอดพุ่นแหละ พู้ บ่อนเรือจอดตะกี้พู้นแหละ แต่บัดขึ้นสูงแท้ มาเลาะเบิ่งหน่อไม้กันทุกคนให้แม่ปลดมองถ่าป๊าดหน่อไม้ หน่อไม้อยู่ท่าหน้านาตาลีทุกคนพู้ เห็นบ่นะ อ้าวซูมกล้องก็บ่ถือ พู้ทุกคน แดงๆนั่นแม่นเบิดนะพู้ พู้คุณแม่เพิ่นยุบมองได้เลยพู้ จะไปกลางเป็ดกลางไก่ มองเขาเจ้าถิ่มทุกคนเขาเจ้าบ่เอาหั้นนะ อืมน้ำทำอะไรคักแท้ ระวังพละเด้อแม่ไปขี้ดินดากนะ เอาคือมีเหือคนบ่ บ่แม่ คือมีเหือคนทางหน้าเจ้านะ ไป
น้ำขึ้นมาอีกเนาะ
อืมเอาเหือมาไว้บ่ อันนี้มาเฮ็ดแต่ เป็นเงาหัวบ่ได้บ่ ตกใจ ป๊าดเหือก็เหือใหญ่เบิดจักคนละเคยเหือเจ้านะ ฮอดบ่สามสิบ
บ่ สิบแปดสิบเก้าคน
อ่ะคือใหญ่คือบ่เบิดหลายเฮาสิบ ซาวนี่แหละเนาะ ประมาณซาวคน
เก้านะครับบ่ได้ค่าใช้ร้าย
ได้ดอกซาวของบักใหญ่หนึ่งพู ซาวก็คือยี่สิบทุกคน เพิ่นเอาเหือเพิ่นขึ้นห้วยน้ำขึ้นอีกแล้ว
น้ำขึ้นมาอีกแล้ว
โอ้ยมาใส่ มาใส่จับกล้องให้ฮอดพูดเลย ทุกคนบรรยากาศพูนหน่อไม้ว้าผมเบิ่งให้เบิ่งเบิ่ง กว่า กล้องก็ได้อ้าว เห็นบ่ได้ใส่เลย บ่เห็นกล้องห้าง
ลึกเด้อ
เลิกคุณแม่ว่าเลิกเอานี่เลย บ่ได้เลิกตรงนี้
อือฮึ
เอาพักทุกคน พักอีหิน นี่ดิ ให้คุณแม่จับกล้องให้
เก็บหลายๆเด้อมื้อลวกกินเด้อ
แนวอยู่เนี่ยกินบ่ได้อื้อทุกคนกินกับป่นกับแจ่ว
งามเนาะ
งาม พูด เก่งหน่อไม้เนาะ พอแล้วมันหลายแล้ว ผักอีฮีนก็โยนลงคันหน้าคันหน้า เก่งหน่อไม้ทุกคนเอ้ยความมาคัก ไปแล้วคลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณคุณหลายๆพา พามายามต้นกับประมาณเก็บผักอีนต่อทุกคน ผักอีนผักตบ